ตั้งแต่เกิดมาแล้วนะครับ ก็คือคุณพ่อผมเขาก็ขับ รถเวสป้า เวลามีเด็กซ้อนเวสป้าเนี่ยเด็กจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วเกาะ อันนั้นก็คือผมตอนเด็กๆนะครับเวสป้าเนี่ยมันก็เป็นรถที่แบบว่ามีรูปทรงที่โค้งมน มีความคลาสสิก เป็นไอคอนของยุค หกสิบ คันแรกของผมก็คือรถพ่อผมนี่แหละครับ
เวสป้าของผมมันคือ สมบัติที่มันผ่านเวลามาตั้งแต่สมัยก่อน มันทำให้ย้อนกลับไปอยู่ในยุคของคนที่เขาเคยขี่แล้วเรายังสามารถขี่ได้อยู่อะครับผม
เสน่ห์ของเวสป้าเนี่ยคือสรีระศาสตร์ของเขาเนี่ยมันกลม พอมันกลมปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆในเรื่องของสรีระศาสตร์ต่างๆ ผมเป็นเด็กเยาวราชอยู่เก่าแก่อยู่แล้ว พอเราอยู่นี้ปุ๊บ เราก็นำไปชอบเวสป้าด้วย
เมืองเก่าเนี่ยมัน กับวินเทจอะมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
รถเสียเหรอครับ
รถเสียค่ะ
พี่งงคิดว่ามันเกิดจากอะไรครับพี่
น่าจะ น้ำมันหมดก๊อกหนึ่งครับ
อ๋อ
แต่จำความได้เลย เวลาพ่อเปลี่ยนยางยางแตกครับแบบนี้ขัดหัวเทียนอะไรโน่นเนี่ยคือรถมันค่อนข้างมีอายุที่เยอะใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องพวกนี้นิดนึง ก็เลยเป็นความผูกพันมาแล้ว
ซ่อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้ว ดีดีใจ
ซื้อครั้งแรกตอนอายุประมาณ ยี่สิบ ครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่
ก็คือคันนี้ครับ ก็ขับไกลสุดที่เคยไปคือลาว
เสน่ห์ของเวสป้าสำหรับพี่คืออะไรครับ
เสน่ห์ของพี่ก็คือความเป็นเส้นสายที่มันลงตัวครับ ไม่ว่าจะเป็น หัวตัวถังหรือกระโปรง มันลงตัวกันเหมือนศิลปะครับ
ผมมองดูว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ไม่สำเร็จรูปอะครับ คือมันเป็นสไตล์ของแต่ละคนเป็นแบบเสน่ห์ของมันในตัวนะ ของพวกรถคลาสสิกที่แบบว่าต้องมาคอยแบบ maintenance มันคอยดูแลมัน ยิ่งเราดูแลมันเราจะรู้สึกว่าใกล้ชิดกับมัน แล้วจะรักกับมันมากขึ้น
ที่นี่คือที่ไหนนะครับพี่งวง
เอ่อที่นี่คือร้านก้องเกียรติมอเตอร์ครับ จะเป็น center ของคนเล่นสกูตเตอร์ในสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นรุ่นลุงผมเนี่ยเขาก็จะมาซื้ออะไหล่ที่ร้านนี้
ผมเริ่มไปร้านเจ๊หมูครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบ แล้วมันเป็นยุคก่อนโซเชียลอ่ะ ที่ทุกคนจะซื้อรถอ่ะเขาจะต้องเอาภาพรถกับราคามาแปะไว้ที่ประตูหน้าบ้านเจ๊หมู ใครสนใจอันไหนก็ต้องไปดูคันนั้นแล้วติดต่อ โทรเบอร์ ศูนย์สอง หาคนนั้นแล้วก็นัดเจอกันหน้าร้านเจ๊หมู
เจ๊หมูเนี่ยก็จะ มีวลีประจำตัวแกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือฉันให้เธอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เจ๊ง่วงนะครับ
อ่า
เนี่ยตอนนี้ง่วงอยู่หน้าร้านเจ๊แล้ว
เหรอฉันไม่ได้ไปอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับโทรมา
รับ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 เขา
คิดถึงเจ๊เฉย
เนี่ยใจก็อยากไป ไปก็มีเราคนเดียว มีฉันกับเมียอยาก
ๆครับ อ่าดีแล้วครับเพราะว่าเจ๊สุขภาพไม่ค่อยดีก็พักผ่อนที่บ้านนะดีแล้วครับผมมานี่ก็คือพาน้องๆเพื่อนๆมาแบบคิดถึงความหลังเฉยๆนะครับตอนที่เอ่อก่อนไปร้านพระรูปแล้วมารวมตัวที่หน้าร้านเจ๊เวลามาซื้อของร้านเจ๊อะไรอย่างเงี้ย
ขอแต่สิ่งดีๆให้พาคุ้มครองพวกเธอ
ครับขอบคุณครับเจ๊เจ๊จะมีสโลแกนอยู่อย่างหนึ่งเจ๊ชอบพูดประโยคว่าอะไร
ฉันให้เธอ
<laughs>
มาฉันหายดีนะ
ครับ
ฉันก็อยากจัดงานใหญ่เลี้ยงพวกเธอ
ครับก็ขอให้เจ๊สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็
ดีดี
อยู่เป็นปูชนียบุคคลให้วงการสกูตเตอร์ตลอดไปครับผม
ใช่ฉันคิดถึงพวกเธออยู่
ครับครับทุกคนก็คิดถึงเจ๊ทุกคนแหละครับ ครับโอเคนะครับเจ๊เดี๋ยวพวกผมต้องไปต่อแล้วครับครับผม
อยาก พบแต่สิ่งดีๆ
ครับ
แคล้วคลาดต่างๆขอบคุณนะ
ครับ ครับขอบคุณครับเจ๊รักษาสุขภาพนะครับ
ค่ะค่ะโชค
ครับสวัสดีครับ